สวัสดีค่ะ ตอนนี้แอดเบญจาเจอซองใหม่แล้ว มาดูกันว่าแอดเบญจาเก็บอะไรไว้บ้าง โอ้ เยอะแยะเชียว โอ้ มาดูกัน ของชิ้นแรก เป็นธนบัตรของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เป็นธนบัตรที่ระลึกเฉลิมพระเกียรติของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสฉลองสิริราชสมบัติครบ เจ็ดสิบ ปี วันที่ เก้า มิถุนายน สองห้าห้าเก้า มีมูลค่า เจ็ดสิบ บาท แอดเบญจามีแค่หนึ่งใบ เก็บไว้หนึ่งใบเท่านั้น อันนี้เป็นรายละเอียดด้านหลัง ก็จะมีรายละเอียดเป็นรายละเอียดของธนบัตรที่ระลึกของเฉลิมพระเกียรติของสมเด็จพระเจ้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสครองสิริราชสมบัติครบ เจ็ดสิบ ปี เก้า มิถุนายน สองห้าห้าเก้า นี่เป็นรายละเอียดทั้งหมดนะคะ โอ้ ชิ้นต่อไป อันนี้เป็นธนบัตรนะคะ เป็นธนบัตรนะคะ ที่ระลึกเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ เนื่องในพระ เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบ พรรษานะคะ วันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะคะ อ่า ตอนนี้เรามาดูรายละเอียดด้านในกันนะคะ ว่าหน้าตาเป็นอย่างไรเนื้อรายละเอียดแบบปกด้านในนะคะ ก็จะมีรายละเอียดเป็นลักษณะคือด้านหน้ามีอะไรบ้างนะคะ มีส่วนประกอบอะไร ตอนนี้ด้านหน้านะคะของรายละเอียดของธนบัตรนะคะ อ่า หน้าตาสวยงดงาม สวยมากเลยค่ะ สวยมากจริงๆ อันนี้เรามาชมรายละเอียดด้านหลังนะคะ ด้านหลัง อันนี้ก็จะเป็นเหมือนด้านหลังนะคะ จะมีรายละเอียดบอกนะคะว่าธนบัตรด้านหลังประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะคะ เป็นรายละเอียดทั้งหมดที่มีนะคะ อันนี้เป็นธนบัตรที่เป็นรายละเอียดด้านหลังนะคะ รูปทรงนะคะ โอ้ งดงาม งดงามจริงๆนะคะ พระสมเด็จนะคะ พระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนะคะ ในรัชกาลที่เก้านะคะ ทรงพระสิริโฉมงดงาม รูปสวยจริงๆนะคะ รายละเอียดแบบนี้นะคะ แอดเบญจาอยากให้ทุกๆท่านนะคะ หาโอกาสนะคะ เก็บสะสมนะคะ ถ้ามีโอกาสนะคะ มาดูของชิ้นต่อไปนะคะ ที่ แอดเบญจาเก็บไว้นะคะ อ่า อันนี้ เป็นด้านหน้านะคะ เป็น พระบรมฉายาลักษณ์นะคะ ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ ภูมิพลอดุลยเดชในรัชกาลที่เก้านะคะ ส่วนด้านหลังนะคะ เป็น พระบรมฉายาลักษณ์นะคะ ของ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ ในรัชกาลที่สิบนะคะ เรามาดูกันว่าแบงค์ชนิดนี้นะคะ ใช้ในวโรกาสอะไร อันนี้นะคะจะเป็นแบงค์ที่ระลึกนะคะ เฉลิมพระเกียรติธนบัตรนะคะ ของสมเด็จ พระบรม โอรสาธิราชนะคะ สยามมงกุฎราชกุมารนะคะ เนื่องในวโรกาสนะคะ พระราชพิธีนะคะ มหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา ครบห้ารอบนะคะ ในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมนะคะ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า มาดูกันนะคะว่าแอดเก็บไว้กี่ใบ อันนี้แอดแรกเก็บไว้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อืม นี่นะคะ แอดก็ยังไม่ทราบนะคะ มูลค่าในตลาดนะคะ ว่าในตลาดมีมูลค่าเท่าไหร่นะคะ แต่ว่า ถ้าเก็บแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าเก็บไปนานๆ เราจะมีของหลายๆชิ้นนะคะ อันนี้เนี่ยมีโอกาสในการเพิ่มมูลค่าสูงนะคะ ถ้าเป็นที่ต้องการของตลาดนะคะ จะทำให้ เงินที่เราเก็บไว้ในจำนวนเท่ากันนะคะ มีมูลค่าเพิ่มขึ้นในอนาคต มาดูของชิ้นต่อไป อันนี้ก็คงจะเป็นธนบัตรที่ไม่เก่ามากนะคะ ก็ยังยังใหม่อยู่นะคะ ก็เบญจาก็เก็บรวบรวมไว้นะคะ แอดเบญจาเก็บไว้ ยังไม่ได้คิดเป็นมูลค่าอะไร ก็คือคิดว่ามีอะไรเก็บได้ก็เก็บไว้ก่อน วันนี้บังเอิญมีโอกาสได้เจอเลยอยากนำมาเสนอ อ่า มาเผยแพร่ให้ทุกท่านได้ชมนะคะ ว่ารูปแบบการเก็บเงินที่จะเพิ่มมูลค่าในอนาคตมันมีช่องทางอะไรได้บ้าง อ๋อ ซองนี้ สงสัยแอดเบญจาจะไป เที่ยวมา นี่ เอาเลยเก็บธนบัตรไว้เป็นที่ระลึกนะคะ ไม่กล้าเก็บมากนะคะ ธนบัตรที่เก็บไว้ก็จะมีมูลค่าเพียงใบละห้าหยวนเท่านั้น แค่เก็บไว้เป็นที่ระลึกเท่านั้นนะคะ แต่ใครจะรู้ไปวันดีคืนดีถ้าเป็นธนบัตรที่คนเขาสะสมกันนะคะ ก็อาจจะมีมูลค่าในอนาคตนะคะ นอกจากธนบัตรใบละห้าหยวนแล้วนะคะ แอดเบญจาก็เก็บธนบัตรใบละ หนึ่งหยวนเอาไว้ด้วยนะคะ นี่เป็นด้านหลังนะคะ ธนบัตรใบนี้จะเก่าไปนิดนึง ก็เลยไม่เก็บไว้เยอะนะคะ เก็บไว้ดูแค่ เป็นที่ระลึกเท่านั้นนะคะ อันนี้อ่าเป็นที่ระลึกนะคะ ใบละหนึ่งหยวน ใบละห้าหยวน นอกจากอ่าสตังค์ที่เป็นธนบัตรหยวนแล้วนะคะ ยังมีเศษสตังค์ที่แอดเบญจาเก็บไว้นะคะ ขออภัยนะคะ แอดเบญจายังไม่ชำนาญในการ ใช้มุม แสงนะคะ ก็อาจจะดู ลำบากนิดนึงนะคะ ให้ดูรวมๆเลยดีกว่า อันนี้เป็นเศษสตังค์ที่แอดเบญจาเก็บไว้นะคะ อ่า เริ่มชัดแล้ว เป็นหนึ่งหยวนนะคะ เออ เป็นหนึ่งหยวน อันนี้เป็นด้านด้านหลังนะคะ นี่เป็นธนบัตรด้านหน้านะคะ เป็นรูปดอกไม้ โอเค นอกจากนี้นะคะ แอดเบญจาเก็บอะไรไว้อีก อ่า นอกจากนี้ แอดเบญจายังแอบเก็บอากรสแตมไว้ด้วย ไม่รู้เหมือนกันว่าเก็บไว้ทำไม แล้วก็มีสแตมนะคะ ดวงละ สิบห้า บาทนะคะ ยังไม่ผ่านการใช้งานนะคะ โอ้ โชคดีจัง เรามีสแตมมากกว่านั้น นอกจากสแตมสิบห้า บาทยังไม่ผ่านการใช้งานแล้ว ยังมีสแตมดวงละ อ่า ดวงละสิบบาท อ่า อันนี้ ดวงละ ดวงละหนึ่ง ดวงละหนึ่งบาทนะคะ โอ้ ภาพไม่ค่อยชัดนะคะ ขออภัยด้วยนะคะ ดวงละหนึ่งบาท ดวงละสิบห้าบาท และอันนี้ก็จะเป็นสแตมป์ ดวงละห้าบาทนะคะ อืม น่ารักเชียว สงสัยจะเป็นสแตมป์ในโอกาสวันวาเลนไทน์ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าแอดเบญจาเก็บไว้ทำอะไร ไม่รู้จริงๆว่าแอดเบญจาเก็บไว้ทำอะไร แต่ก็เก็บต่อไปดีกว่าเนาะ อันนี้เป็นอากรสแตมป์เนาะ เผื่อเราไปทำธุรกรรมนะคะ เราอาจจำเป็นจะต้องมีความจำเป็นจะต้องใช้อากรสแตมป์เนาะ เพราะอันนี้เราก็จะเก็บอากรสแตมป์นี้ไว้ด้วย โอ้คลิปนี้มาซะยืดยาวเลยนะคะ คลิปนี้แอดเบญจาก็ หามาแนะนำนะคะ ธนบัตรรุ่นต่างๆที่จะให้เลือกสะสมนะคะ ถ้าท่านใดสนใจนะคะ แบบ อยากจะมีรายได้ที่เพิ่มขึ้นในอนาคตนะคะ แอดเบญจาแนะนำนะคะ ให้เก็บ สิ่งของเหล่านี้ เพราะว่าสิ่งของเหล่านี้ทุกชิ้นนะคะ จะเพิ่มมูลค่าให้ท่านนะคะ ในอนาคต สำหรับคลิปนี้นะคะ ฝาก ขอบคุณนะคะ ฝากขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ แล้วอย่าลืมนะคะ กดติดตามนะคะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ เดี๋ยวเบญจาจะหาของสะสมที่จะทำให้คุณรวยขึ้นรวยขึ้นมานำเสนอนะคะ สวัสดีค่ะ